เมื่อสาวเคราะห์ร้ายเกยตื้นบนเกาะร้างกลางทะเล และมีสิ่งชั่วร้ายบางอย่างออกล่าเหยื่อในทุกค่ำคืน วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเอาชีวิตรอด Sweetheart เป็นหนังปี 2019 เตรียมใจไว้ให้ดี ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่เจนถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นบนชายหาดเธอคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรืออับปางมาหมาดเจนโชคดีที่รอดมาได้แต่โชคร้ายที่เพื่อนสนิทอย่างแบรดถูกปะการังขนาดใหญ่ปักคาท้องซึ่งก่อนขาดใจตายแบรดได้ฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเธอเห็นมันหรือเปล่าเจนไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดแม้จะอยู่ในอาการเสียขวัญแต่ก็ต้องเดินสำรวจพื้นที่รอบๆเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตคนอื่นซึ่งทำให้เธอทราบอย่างหนึ่งว่าตัวเองได้ติดอยู่บนเกาะร้างขนาดเล็กก่อนพบข้าวของเครื่องใช้และหลุมฝังศพของครอบครัวหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่จึงเก็บของที่พอใช้ประโยชน์ได้เอาไว้ประกอบด้วยไม้ขีดยาและเครื่องดื่มจากนั้นก็ฝังศพให้แบรดอย่างสมเกียรติเท่าที่ทำได้ตกกลางคืนต้องนอนหลบฝนใต้ต้นไม้เพราะพายุที่พัดเรือเธออับปางยังคงวนเวียนอยู่รอบๆเช้าวันรุ่งขึ้นเจนแปลกใจที่เห็นปลาเกยตื้นชายหาดนับไม่ถ้วนรวมถึงฉลามที่ถูกบางอย่างฝากแผลฉกรรจ์เอาไว้เจนรู้สึกขนลุกและคิดว่ามันเป็นสัตว์ประเภทไหนกันที่ทำให้ฉลามกลายเป็นเหยื่อโนชะได้ถึงเพียงนี้เจนนำปลามาประกอบอาหารโดยใช้หินแทนมีดแล้วเดินหาเศษไม้รอบๆมาทำเป็นฟืนซึ่งระหว่างทางเธอได้พบกับหลุมศพมากมายที่บั่นทอนให้เธอท้อมากขึ้นไปอีกคงมีเหยื่อหลายรายที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับความหิวโหยเมื่อเดินมาที่หาดศพแบรดส่งกลิ่นเหม็นอบอวนไปทั่วจนเจนต้องนำเขาไปฝังในหลุมทรายแล้วก็นำอุปกรณ์ที่หาได้สร้างเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวกินปลาประทังชีวิตที่ผ่านพ้นไปอีกคืน รุ่งเช้าเมื่อเธอเดินผ่านชายหาดอีกครั้งกลับต้องตกใจให้กับศพแบรดที่หายไปราวกับมีใครลากออกไปกินและมันทำให้เธอรู้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ที่นี่เพียงลำพังบนเกาะนี้ต้องมีสัตว์ร้ายหรือคนแปลกหน้าซ่อนตัวอยู่แน่ๆจึงนำไม้มาเหลาทำเป็นอาวุธติดตัวซึ่งคืนนั้นทำให้เจนหลับไม่เต็มตื่นเพราะกังวลว่าจะถูกลอบทำร้ายโดยไม่ทันตั้งตัวเช้าของอีกวันเจนเห็นกระเป๋าเดินทางลอยอยู่ไกลๆจึงว่ายน้ำเข้าไปเอาก่อนดำลงไปใต้น้ำเพื่อตรวจดูรอบๆทำให้เห็นหลุมดำขนาดใหญ่ที่ก้นมหาสมุทรราวกับเชื่อมต่ออยู่กับขุมนรกเจนรู้สึกไม่ปลอดภัยจึงรีบกลับเข้าฝั่งเมื่อตรวจสอบของในกระเป๋าพบว่ามีแต่ของไร้ประโยชน์ตกดึกเครื่องบินลำหนึ่งได้บินผ่านมาเธอยิงพลุสัญญาณขึ้นไปบนน่านฟ้าแต่ดูเหมือนจะไร้ผลเนื่องจากมันบินผ่านไปไกลแล้วทว่าในขณะที่ลูกไฟกำลังล่วงลงสู่พื้นมหาสมุทรทำให้เจนได้เห็นเงาของสิ่งมีชีวิตตนหนึ่งที่กำลังเดินขึ้นมาจากน้ำและมุ่งหน้ามาหาเธอเจนคว้าหอกและเข้าไปซ่อนตัวในพงไม้ ซึ่งก็ทำให้เธอได้เห็นช่วงล่างของมันพร้อมกับเสียงคำรามที่บ่งบอกชัดเจนว่าสิ่งนี้ไม่ใช่มนุษย์เมื่อมันหาตัวเธอไม่พบจึงล่าถอยกลับลงไปในทะเล รุ่งเช้าเจนพยายามหาทางหนีไปจากที่นี่โดยสร้างแพที่ทำจากกระเป๋าเดินทางและเสื้อชูชีพโดยหวังว่ามันจะพาเธอลอยออกไปได้แต่ในความเป็นจริงมันดันกลายเป็นภาระซะมากกว่าตกเย็นเจนรีบหาที่ซ่อนตัวเพราะรู้ว่าสิ่งนั้นออกหากินในยามค่ำคืนจึงเข้าไปหลบในโพรงต้นไม้ขนาดใหญ่เมื่อรัตติกาลมาเยือนสัตว์ร้ายออกล่าเหยื่ออีกครั้งพร้อมกับความหิวโหยมันรู้ว่าเธอซ่อนตัวอยู่ที่ไหนจึงพยายามพังโพรงไม้อยู่พักใหญ่เจนรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากแต่ไม่กล้าส่งเสียงเล็ดลอดออกจากปากและทำตัวให้เงียบที่สุดเมื่อมันไม่สามารถทำลายโพรงไม้ได้ท้ายที่สุดจึงล่าถอยกลับไป วันรุ่งขึ้นเจนพบว่าเปลือกไม้ถูกเลาะจำนวนมากเธอคิดว่าหากไม่ทำอะไรสักอย่างคืนนี้ต้องกลายเป็นอาหารให้มันแน่นอนจึงจับปลาตัวเล็กเพื่อทำเป็นเหยื่อล่อฉลามหลังจากใช้เวลาพักใหญ่ก็จับฉลามขึ้นมาได้หนึ่งตัวแผนของเธอคือนำมันไปแขวนไว้ที่ริมหาดเพื่อเป็นเหยื่อล่อสัตว์ร้ายตัวนั้นส่วนตัวเองก็จะซ่อนอยู่ในหลุมไกลๆโดยหวังว่าจะได้เห็นมันเต็มตาสักครั้งแต่แล้วดันเผลอหลับไปกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ในตอนที่ตื่นขึ้นมาและพบว่าฉลามที่ผูกไว้ได้หายไปแล้วเช้าของอีกวันเจนพบศพลูกเรือลอยมาเกยตื้นในสภาพเหลือเพียงแค่ครึ่งท่อนบนทางรอดเดียวคือต้องนำศพนั้นขึ้นไปผูกไว้บนต้นไม้ตามเดิมคล้ายกับเป็นเครื่องบรรณาการหลังจากนั้นเจนซ่อนตัวเพื่อเฝ้าดูสัตว์ประหลาดอีกครั้งคราวนี้เธอเห็นมันเต็มสองตาด้วยเรือนกายที่ใหญ่กว่ามนุษย์สองเท่าบึกบึนกำยำขนาดคว้าเอาศพที่แขวนบนที่สูงไปได้อย่างง่ายดายเวลาเดียวกันเครื่องบินบินผ่านเหนือหัวเธอพอดีแต่จังหวะดันไม่ประจวบเหมาะให้เธอยิงปืนพลุเพื่อขอความช่วยเหลือนั่นจึงทำให้เจนวางแผนใหม่ในเช้าของอีกวันโดยการนำผ้าใบมาทำเปลผูกไว้บนสุดระหว่างต้นมะพร้าวและเชื่อว่าในความสูงขนาดนี้คงทำให้มันมองไม่เห็นและคว้าตัวเธอไปไม่ได้ทว่ากลางดึกคืนนั้นระหว่างที่เจนหลับฝันหวานมันได้ปลุกให้เธอตื่นขึ้นมาพบกับฝันร้ายด้วยการคว้าเธอตกจากเปลเจนวิ่งหนีไม่คิดชีวิตขณะที่มันไล่ตามไม่ลดละอ่อนพลาดท่าถูกเจนแทงด้วยหอกส่วนมันก็ได้ฝากรอยแผลไว้บนตัวเธอเช่นกันท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำลงมาพอดีสัตว์ร้ายจึงต้องหนีลงท้องมหาสมุทรด้วยเหตุผลบางอย่างซึ่งเป็นโชคดีของเจนที่รอดพ้นจากคมเขี้ยวของมันไปได้ เช้าวันถัดมาแผลที่ขาทำให้เธอเจ็บปวดเกินบรรยายแล้วจู่ๆภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอลืมความเจ็บไปชั่วขณะมันคือแพชูชีพที่ลอยมาพร้อมกับผู้รอดชีวิตเจนว่ายน้ำเข้าไปตรวจสอบจนพบเข้ากับลูคาสแฟนหนุ่มที่เธอคิดว่าเขาคงตายไปแล้วซึ่งอีกคนที่มาด้วยคือมีอาแฟนสาวของแบรซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่ปล่อยโฮออกมาด้วยความอัดอั้นตันใจ เนื่องจากต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองคงสูญเสียคนรักไปแล้ว จากนั้นเจนทำอาหารให้ทั้งสองกินจนอิ่มท้อง พร้อมกับเผยความน่ากลัวของสัตว์ร้ายให้ทุกคนรู้ รวมถึงเหตุการณ์ที่มันทำร้ายเธอเกือบตาย ก่อนโน้มน้าวให้หนีออกจากเกาะนี้โดยเร็วที่สุดทว่าลูคัสและมีอากลับไม่เชื่อคำโป้ปดที่เกินจริง มีอาบอกว่าเธอเป็นคนเชื่อไม่ได้มาแต่ไหนแต่ไร แต่ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะกล้ากุเรื่องสัตว์ประหลาดบ้าอะไรนี่ขึ้นมา เพียงเพราะต้องการออกจากเกาะบอกตามตรงว่าฉันไม่อยากแข้งตายกลางทะเล ที่นี่หาของกินได้สบาย และฉันเชื่อว่าความช่วยเหลือจะยื่นมือเข้ามาหาในไม่ช้า แต่เจนคิดตามเธอยอมตายบนแพชูชีพกลางทะเล ดีกว่ากลายเป็นอาหารอันโอชะให้อสุรกายตนนั้น ลูคัสตวาดใส่เจนให้เลิกทำตัวงี่เง่าได้แล้ว เขาเบื่อนิสัยเด็กเลี้ยงแกะของแฟนสาวเต็มทน เจนแซงคอยตามในตอนแรก แต่หลังจากทั้งคู่ชะล่าใจ เธอก็แอบเก็บเสบียงพร้อมขโมยแพชูชีเพื่อหนีออกไปคนเดียว แต่แล้วดันถูกจับได้เสียก่อน ลูคัสและมีอาจึงร่วมใจขัดขวางการกระทำโง่ๆท้ายที่สุดมีอาใช้ไม้พายสยบความคลุ้มคลั่งของเพื่อนสาวจนเธอสลบเมือด กว่าเจนจะได้สติอีกทีก็มืดแล้ว แถมยังถูกจับมัดกับต้นไม้ สถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายสุดเหวี่ยง จึงอ้อนวอนให้รีบมาแก้มัดเดี๋ยวนี้ แต่กลับถูกตำหนิจากมีอา และบอกว่าสิ่งที่เธอทำมันโคตรใจดำเลยนะ กับการหนีเอาตัวรอดโดยทิ้งพวกเขาไว้ที่นี่ แล้วเจนก็ขอคุยกับลูคัสเป็นการส่วนตัว ทั้งคู่มีปากเสียงกัน โดยลูคัสได้ถามว่าหากเจนรอดชีวิตไปจากที่นี่ได้จริงๆ ต่อจากนั้นเธอจะไปซุกหัวอยู่ที่ไหน เพราะเธอไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งบ้าน ทุกวันนี้เจนอยู่ได้ก็เพราะเงินของเขา ซึ่งผลตอบแทนคือเจนหวังหนีไปคนเดียว โดยไม่สนใจใยดีเขาเลย ซึ่งมันก็เป็นบทพิสูจน์รักแท้ได้ดีทีเดียว ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธออาจไปต่อไม่ได้ ขณะเดียวกันมีอาที่กำลังเดินเล่นริมชายหาดถูกจู่โจมจากสัตว์ประหลาดผู้หิวโหย แม้ลูคัสพยายามเข้าไปช่วยด้วยการใช้คบเพลิงฟาดมัน แต่ด้วยพละกำลังที่แข็งแรงกว่า ได้ลากมีอาหายวับลงไปในน้ำโดยที่ลูคัสได้แต่ยืนมอง รุ่งเช้าลูคัสตระหนักได้ว่าเจนไม่ได้พูดโกหก แม้จะเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากในตอนแรก แต่ตอนนี้เขาเป็นอีกคนที่ต้องการใช้แพหนีไปโดยเร็วที่สุด แต่ก็กลัวว่าสัตว์ประหลาดจะยังวนเวียนอยู่รอบๆ เจนคลายกังวลด้วยการบอกว่าเธอไม่เคยเห็นมันตอนกลางวัน ลูคัสจึงรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง ก่อนเตรียมเสบียงพร้อมอุปกรณ์ที่จำเป็น แล้วล่องแพชูชีพออกจากเกาะแห่งนี้ให้ไกลที่สุดก่อนที่ตะวันจะตกดิน แต่พายังไม่ถึงไหน ลูคัสสังเกตเห็นเงาประหลาดใต้ผิวน้ำข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของทั้งคู่คือมันไม่สามารถปรากฏกายภายใต้แสงแดดจึงได้แต่วนเวียนอยู่ในน้ำทว่าไม่เกินความสามารถที่มันจะจู่โจมจากด้านล่างและลากตัวเจนลงไปสู่ก้นบึ้งแห่งความมืดมิดเจนอาศัยจังหวะทีเผลอใช้มีดพกแทงใส่ร่างมันระหว่างนั้นลูคัสก็ดำน้ำลงมาเพื่อจะช่วยแต่กลายเป็นว่าตัวเองพลาดท่าถูกลากเข้าไปในหลุมดำแทนเจนได้แต่มองดูร่างของลูคัสหายเข้าไปในเงามืดเธอไม่มีทางเลือกนอกจากกลับไปที่เกาะก่อกองไฟเพื่อใช้เป็นแสงสว่างในยามวิกาลวางกับดักมากมายให้เพียงพอที่มันจะพลาดพลั้งเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถใช้เป็นอาวุธต่อกรกับมันจากนั้นก็เขียนบันทึกเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับพรายน้ำที่คุกคามเธอเพื่อเป็นหลักฐานว่าสัตว์ร้ายมีอยู่จริงบนเกาะแห่งนี้มีสัตว์ประหลาดเลือดสีดำที่สูงกว่ามนุษย์ทุกคนที่ฉันเคยเห็นเคลื่อนไหวในน้ำเร็วกว่าบนบก2 เท่า1 สัปดาห์แล้วที่ฉันต้องหนีและซ่อนตัวจากมันแต่คืนนี้ต่างออกไปถ้าคุณพบบันทึกเล่มนี้คุณอาจไม่เจอฉันแล้วหรือบางทีอวัยวะบางส่วนของฉันอาจหลงเหลืออยู่บนเกาะสักชิ้นไม่ก็ลึกลงไปในหลุมดำนอกชายฝั่งตะวันตกฉันหวังว่าจดหมายฉบับนี้จะเพียงพอให้คุณเชื่อเรื่องราวของฉัน คืนนั้นสัตว์ร้ายโผล่มาอีกครั้งเพื่อจัดการเหยื่อคนสุดท้ายเจนล่อมันมายังกับดักแล้วจุดไฟล้อมเพื่อจะได้เห็นร่างมันชัดเจนที่สุดก่อนใช้ความคล่องตัวลอบทำร้ายมันด้วยหอกนับครั้งไม่ถ้วนซึ่งมันก็เล่นงานเธอจนบาดเจ็บได้เช่นกันแต่เนื่องด้วยความที่อีกฝ่ายถูกแทงเข้าจุดสำคัญมากเกินไปจึงทำให้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและล้มลงจมกองเลือดอย่างไรก็ตามเจนยังได้ยินมันหายใจรวยรินเธอจึงจัดการปลิดชีวิตมันด้วยหอกอย่างไม่ลังเลท้ายที่สุดเจนยังคงมีชีวิตรอดอยู่บนเกาะแห่งนี้ต่อไปเธอต้องเข้มแข็งขึ้นอีกเพื่อจะได้เฝ้ารอถึงวันที่ความช่วยเหลือจะมาถึงแล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดนางก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถพัฒนาจุดด้อยของตัวเองไปสู่ความแข็งแกร่งอย่างไม่มีวันจบสิ้นเราจะเห็นได้จากการที่เจนเรียนรู้และเฝ้าดูพฤติกรรมของสัตว์ร้ายเพื่อประเมินว่ามันทำอะไรได้บ้างมีจุดอ่อนตรงไหนแล้วนำมาปรับใช้แก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองซึ่งพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามนุษย์น่ากลัวกว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้ท้ายที่สุดก็ไม่มีอะไรที่เจนต้องกลัวอีกต่อไปเพราะเธอได้กำจัดสิ่งที่ตัวเองกลัวที่สุดไปเรียบร้อยแล้ว Sweetheart กำกับและเขียนบทโดย JD ดิลาได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 5.8 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 93% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ